ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันข้าแต่พระเจ้าขออธิษฐานกับพระองค์สำหรับช่วงเวลานี้ ที่หัวใจของลูกนั้นต้องการพระองค์ต้องการที่จะใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นผู้ปั้นแต่งชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขึ้นพระองค์ทรงรู้ความต้องการของลูกพระองค์ทรงรู้ชีวิตของลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานสติปัญญาประทานกำลังให้กับลูกในการต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของลูก ลูกรู้ว่าไม่มีผู้ใดเลยที่จะช่วยเหลือเราทุกคนได้นอกจากพระองค์ในวันนี้เราขอนำหัวใจของเรานำจิตวิญญาณของเรามาพักสงบในพระองค์ขอกำลังใหม่ที่จะเกิดขึ้นขอการเสริมกำลังใหม่ที่จะเกิดขึ้นในเช้านี้ด้วยกัน โอ้ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเยซู องค์พระผู้ปันชีวิตข้า โปรดประทานปัญญาและการเลี้ยงดู ให้ข้าเป็นผู้กระทำทุกสิ่ง ด้วยใจจริงและด้วยใจรักต่อพระพักตร์พระองค์และคนทั้งปวง และวันนี้ข้าขอมีเพียงพระเยซู ผู้ทรงรู้ทุกสิ่งที่ข้าต้องการ เมื่ออธิษฐานพระองค์ทรงฟัง ทรงเป็นความหวังที่ข้าวางใจเมื่อมีพระองค์ ข้าไม่ต้องการสิ่งใด ชีวิตข้าครบบริบูรณ์ทุกสิ่ง เพราะพระองค์เป็นความจริงในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญา ทรงรักษาด้วยความสัตย์ซื่อขอถวายกายใจรับใช้พระองค์ พระเยซู องค์พระผู้ปันชีวิตข้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงปั้นแต่งชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างงดงาม ปัญญาและการเลี้ยงดูขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้กระทำทุกสิ่ง โดยใจจริงและด้วยใจรักต่อพระพักตร์พระองค์และคนทั้งปวง และวันนี้ ข้าขอมีเพียงพระเยซู ผู้ทรงรู้ทุกสิ่งที่ข้าต้องการ เมื่ออธิษฐานพระองค์ทรงฟัง ทรงเป็นความหวังที่ข้าวางใจเมื่อมีพระองค์ ข้าไม่ต้องการสิ่งใดเอเมนบอกกันด้วยกัน ชีวิตข้า ครบบริบูรณ์ทุกสิ่ง พอพระองค์เป็นความจริงในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาทรงรักษาด้วยความสัตย์ซื่อขอถวายใจกายรับใช้พระองค์ชีวิตข้า ชีวิตข้าครบบริบูรณ์ทุกสิ่ง พอพระองค์เป็นความจริงในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาทรงรักษาด้วยความสัตย์ซื่อ ขอถวายใจกายรับใช้พระองค์ ขอถวายใจกายรับใช้พระองค์ เอเมนขอบคุณพระเจ้าเรามีพระองค์ผู้เดียวก็เพียงพอสำหรับทุกสิ่งแล้วเอเมนไหมครับ เอเมนขอบคุณพระเจ้า และช่วงเวลานี้เราจะเข้าสู่การอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันเชิญคุณสมพิษนี่ครับ
ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ขอพี่น้องทุกท่านนะคะ ร่วมใจกันอธิษฐาน หัวข้อแรกให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า เผื่อตัวเรา ในการที่พระเจ้าประทาน ความรอดความรักของพระเจ้ามาสู่ชีวิตของเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ จงขอบพระคุณพระเจ้า เพราะของประทานซึ่งพระองค์ประทานนั้นที่เหลือจะพรรณนาได้ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่9ข้อที่15พระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงพระคุณอันเหลือล้นแก่ข้าพระองค์เกินกว่าที่จะพรรณนาได้เมื่อข้าพระองค์มองมาที่พระองค์ทรงดูแลทรงนำชีวิตของข้าพระองค์จนมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะพระองค์พระคุณของพระองค์ที่ทรงประทานชีวิตทรงประทานชีวิตให้เราผ่านคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูเราผ่านผู้คนรอบข้างเสมอมา จนถึงทุกวันนี้พระองค์ทรงปกป้องทรงคุ้มครองทรงดูแลและทรงสอนทรงนำในสิ่งใหม่ๆเสมอพระองค์เจ้าข้าชีวิตของข้าพระองค์นั้นไม่สามารถจะดำเนินชีวิตต่อไปได้ถ้าไม่มีพระองค์และมาถึงทุกวันนี้ได้อย่างแน่นอนลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักและพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเราทุกคน อธิษฐานโมทนาขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อต่อไปนะคะ ให้เราอธิษฐาน เผื่อคริสตจักรของเราเผื่อผู้รับใช้ เราทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเมตตาอวยพรพระบิดาเจ้าข้า สรรเสริญขอบคุณพระองค์สำหรับผู้รับใช้ทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์กิตติคุณที่ ไปขยายพันธกิจของพระองค์ ที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงรายพระองค์เจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าขอการเกิดผลขอพระองค์ทรงพิทักษ์รักษาชีวิตและครอบครัวของเขาให้เกิดผลอย่างมากมายขอให้มีผู้คนที่เข้ามาได้รับความรอดได้ยินข่าวประเสริฐนั้นเข้ามาเพื่อนมัสการพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะอาจารย์ลีก็เช่นกันที่เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์บุญธรรมพระองค์เจ้าภรรยาและครอบครัวขอพระเจ้าทรงอวยพรขอพระเจ้าทรงนำชีวิตของท่านพระองค์เจ้าค่ะพระคุณของพระองค์นั้นเหลือล้นพระองค์เจ้าสุดที่จะพรรณนาได้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์สมเกียรติและครอบครัวคุณนงนุชและเด็กๆลูกๆหลานๆพระองค์เจ้าที่มานมัสการและเป็นพรให้กับคริสตจักรนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์พ่อสุนทรที่อยู่อเมริกาพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงดูแลและพิทักษ์รักษาท่านขอให้ชีวิตของท่านนั้นเกิดผลอย่างมากมายเกิดผลในแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าอาจารย์จิรวัฒน์ พระองค์เจ้าค่ะและครอบครัวอาม่าอากงและลูกๆพระองค์เจ้าค่ะที่จะเป็นพรให้กับคริสตจักรและการเปิดคริสตจักรใหม่นั้นจะเป็นพระพรให้กับที่นั่นพระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์และอาจารย์อีกหลายๆท่านและพี่น้องทุกท่าน ที่พระเจ้าเจิมและเป็นผู้รับใช้ขอการเกิดผลขอแสงสว่างของพระเจ้าไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนขอให้เขาเป็นเกลือขอให้เขาเป็นแสงสว่างของพระเจ้านำผู้คนมารู้จักกับพระองค์ได้รับความรอดสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อต่อไปให้เราอธิษฐานเผื่ออนุชนของเราค่ะ อนุชนในคริสตจักรของเรา ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าอีกครั้งหนึ่งที่เราขออธิษฐานเผื่ออนุชนที่นี่คริสตจักรทุกคริสตจักรเช่นกันพระองค์เจ้าที่มีการ สอนและอนุชนของเรานั้นเข้ามา ในคริสตจักรนี้เมื่อเขาออกไปเขาจะได้รับพระพร จากพระเจ้าไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนพระองค์เจ้าค่ะและเขาห่างจากทางของพระเจ้าไปขอพระเจ้านำเขากลับมาด้วยพระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญพระองค์และขอพระองค์ทรงเมตตาพิทักษ์รักษาเขาให้เขาพ้นจากสิ่งชั่วร้ายอำนาจมืดต่างๆที่อยู่ในโลกนี้ขอพระเจ้าทรงเมตตาอวยพรให้ชีวิตของเขานั้นเป็นพระพรให้กับครอบครัวเป็นพระพรให้กับคริสตจักรและไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนขอให้ชีวิตของเขานั้นเกิดผลพระองค์เจ้าค่ะคริสตจักรอิมมานูเอลที่กำลังจะมีอนุชนเกิดขึ้นขอพระเจ้าทรงประทานให้พระองค์เจ้าทั้งผู้สอนทั้ง ผู้ที่เข้ามาพระองค์เจ้า จะเป็นพระพรให้กับคริสตจักรของเราและทุกๆคริสตจักรในจังหวัดชลบุรีนี้สรรเสริญพระองค์ขอการเติบโตพระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ให้เราอธิษฐานเผื่อการนมัสการในวันนี้นะคะ ข้าแต่พระเจ้าอีกครั้งหนึ่งที่ลูกขออธิษฐาน ต่อพระองค์ในการนมัสการพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าจัดเตรียมขอพระเจ้าทรงอวยพรให้สติปัญญาพระองค์เจ้า ผู้ที่นมัสการไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เราจะร้องนมัสการพระองค์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีทุกเครื่องทุกสายทุกเสียงพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าเจิมที่จะเต็มล้นพระองค์เจ้าด้วยของประทานที่มาจากพระองค์ที่เป็นสิ่งดีพระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องของเราทุกท่านทุกคนที่กำลังเดินทางมาขอพระองค์ทรงพิทักษ์รักษาเขาพิทักษ์รักษาซ้ายขวาหน้าหลังให้เขามาถึงคริสตจักรด้วยความปลอดภัยพระบิดาเจ้าค่ะเราขอพระเจ้าทรงอวยพร การ เทศนาในวันนี้ที่จะเต็มไปด้วยฤทธิ์เดชและอำนาจที่มาจากพระองค์ผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่ประทับอยู่เหนือเราพระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ขอโทษนะครับ ขออธิษฐาน อวยพรประเทศไทย เพราะว่าสถานการณ์การเมืองแล้วก็ชายแดนหลายอย่างต้องการคำอธิษฐานของเรา ค่ะ ต้องอธิษฐาน
ค่ะ ขอให้พี่น้องร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อประเทศไทยและสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้นะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้า อีกครั้งหนึ่งลูกขออธิษฐานเผื่อประเทศของเรา พระองค์เจ้าค่ะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่น้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าทรง เมตตาให้เกิดการคืนดี ให้เกิดสันติสุขพระองค์เจ้าค่ะ ที่มีปัญหาที่ชายแดนเขมรก็ขอพระเจ้าทรง ให้เกิดการคืนดีกันเกิดขึ้นพระองค์เจ้า ขอพระองค์ทรงอวยพรให้เกิดผลดีพระองค์เจ้าในทุกๆสิ่ง ขอพระเจ้าอวยพรผู้นำประเทศที่จะมีวิธีแก้ไขพระองค์เจ้าที่จะเกิดสันติสุขขึ้นพระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนขอบคุณครับ